สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับยังอยู่กับเจ้าเครื่องไฮบริดตระกูลไฮบริดไฮโวลต์เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ไฮบริด เต็มร้านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาซ่อมเจ้าบอร์ดตัวนี้กันนะครับตัวนี้เป็นบอร์ดฝั่ง AC input ของเครื่องไฮบริดฟ้าขาวนะครับมันก็จะประกอบอยู่กับเจ้าบอร์ด MPPT ตัวนี้นะครับ นี่แหละมันก็จะเสียบกันอยู่แบบนี้นะครับกับบอร์ด boost MPPT นะครับเจ้าบอร์ด boost เนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ก่อนนะครับบอร์ด boost ผมเช็คอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็บอร์ด boost ไม่เสียนะครับ เจ้าเมนบอร์ดเสียนะครับเมนบอร์ดของเครื่องนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับตัวนั้นก็ซ่อมเสร็จไปเอาบอร์ดตัวนี้มาเช็คนะครับปรากฏว่า เจอแจ็คพอตอีกแล้วนะครับนี่ แจ็คพอตที่ว่าก็คือนี่นะครับ มีรอยยำสารกรรมมาก่อนแล้วนะครับนี่นะ ยำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับ ฟิวขาดนะครับนี่ปกติตรงนี้มันจะเป็นฟิวนะครับถ้าฟิวขาดก็มีรอยไหม้ดำๆแบบนี้นะครับที่จริงรอยไหม้พวกนี้นะครับผมจะแนะนำให้ ทำความสะอาดออกด้วยนะครับไม่งั้นมันจะมีผลต่อการใช้งานนะอาจจะเครื่องอาจจะไม่ทนนะครับทีนี้นะครับช่างคนก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าคนไหนแล้วกันขออนุญาตไม่เอ่ยถึงนะครับก็ทำการนะครับต่อตรงจ้ำสายมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำได้ไม่ผิดอะไรนะครับแต่ก็ล้างหน่อยก็ดีนะครับมันสกปรก นะครับ ก็ทีนี้นะครับจุดที่2ที่ทำมาก็คือจุดนี้นะครับนี่นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรที่เป็น SMD นะครับ R ตัวนี้ขาดนะครับก็ใส่ R ตัวหนอนแบบนี้มานะครับอันนี้ก็ทำได้ไม่ผิดกฎนะครับทำได้นะถ้าใครไม่มี SMD ก็ใช้ R ตัวหนอนแบบนี้ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ จุดต่อมาที่ค่อนข้างที่จะผมไม่กล้าใช้งานนะครับ ถ้าทำมาแบบนี้นะครับถ้ายำมาแบบนี้ใส่อุปกรณ์เบอร์แทนอะไรมาแบบนี้ถ้าทำแล้วจบถ้าทำแล้วใช้งานได้มันก็แล้วไปนะครับแต่ถ้าทำแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับส่งต่อมาช่างคนต่อมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวนะครับก็ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จนะครับอย่างถ้าส่งต่อผมมาเนี่ยนะครับจุดนี้เห็นไหม นี่มีการต่อขามาด้วยขามันขาดนี่เห็นไหมมันไม่ต่อกันแล้วหลุดเรียบร้อยว่าแล้วไง นะครับตรงนี้นะครับมันเป็นฟาสต์ไดโอดนะครับช่างเขาใส่ตัวนี้มานะครับซึ่งเป็น เบอร์ที่อะไรผมก็ไม่ แน่ใจเพราะผมก็ไม่เคยใช้นะครับเบอร์เดิมนะครับมันจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับของแท้มันเป็นยังไงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมก็จะต้องทำการรื้อออกด้วยนะครับรวมถึง R ตรงนี้ด้วยก็ทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็ เท่าที่ทำมาเนี่ยนะครับถ้ามันทำแล้วใช้ได้ก็คือจบแต่ถ้าทำแล้วใช้ไม่ได้ผมก็ต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับโดยเริ่ม ทำการซ่อมโดยวิธีของผมนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็จะใช้ในแนวทางของผมเอง SMD ก็จะเป็น SMD นะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นฟิวส์ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่เบอร์ตรงเบอร์เดิมมันนะครับเพื่อให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมให้มากที่สุดนะครับนะก็ทำมาก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็นะก็ ถ้ายำมามันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแทนที่ถ้าบอร์ดเสียเนี่ยเราซ่อมเลยนะครับแต่กรณีถ้า จับใส่อะไรมาแบบนี้นะครับแทนที่เราจะได้ซ่อมเลยแต่เราต้องมารื้อใส่อุปกรณ์ค่าเดิมมันกลับไปก่อนแล้วก็เริ่มนับใหม่อีกทีนึงว่าจุดไหนเสียบ้างนะครับมันก็เลยเป็น ความยุ่งยากพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทำการตรวจซ่อมซะก่อนนะครับเดี๋ยวซ่อมเสร็จเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ซ่อมบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ไปทั้งหมดเลยนะครับนี่ไดโอดก็ใส่ตัวเดิมของมันนะครับเป็นเบอร์ตรงนะครับเป็นแบบนี้เป็น fast diode นะครับตัวนี้2ขานะครับเป็น fast diode นะไม่ใช่ไดโอดความถี่ต่ำธรรมดานะครับทีนี้จุดที่เปลี่ยนตัวที่2ก็คือ MOSFET ตัวนี้นะครับใส่เบอร์ตรงเบอร์เดิมนะครับเบอร์ที่ช่างคนก่อนใส่มาเป็นตัวนี้นะครับผมก็ไม่เคยใช้ก็เลยถอดออกนะครับ ทีนี้ก็ถอด ไดโอด bridge ออกมาทำความสะอาดนะครับเพราะว่ามันมีรอยไหม้อยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนใส่ฟิวส์ตัวนี้นะครับนี่ก็หลักๆก็มีเท่านี้นะครับนี่ ลายวงจรด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็เปลี่ยนใส่ SMD เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ทำการทดสอบเรียบร้อยนะครับบอร์ดตัวนี้ทำงานได้เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับทีนี้ก็ประกอบนะครับ ประกอบลง บอร์ดตามเดิมนะครับแล้วก็ยึดนะครับพร้อมใช้งานนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับแค่ซ่อมบอร์ดตัวนี้เท่านั้นเองนะครับว่าไฮบริดก็ซ่อมให้ชมกันหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวเบื่อกันนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับก็เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ